เพราะคนเหล่านี้ไม่เคยคิดว่ากระบวนการยุติธรรมเป็นสิ่งที่สามารถที่จะนำมาใช้กับเขา เพราะคนเหล่านี้ไม่เชื่อว่ากระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยต้องใช้กับคนทุกกลุ่ม พวกเราในฐานะพี่น้องประชาชนคนไทยส่วนใหญ่ รวมทั้งผู้ที่ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมือง ไม่เคยที่จะบิดพลิ้ว ไม่เคยที่จะไปโต้เถียง ไม่เคยที่จะบอกว่าคำตัดสินหรือคำพิพากษาของศาลไม่ยุติธรรมใช่ไม่ใช่ครับพี่น้องครับศาลตัดสินอย่างไรเราก็น้อมรับศาลบอกว่าให้ลงโทษ6 เดือนเราก็ยอมรับศาลบอกว่าทำผิดการชุมนุมในบางเรื่องลงโทษ5 ปี 8 ปี ทุกคนก็ยอมรับนี่คือการยอมรับแบบลูกผู้ชายและยืนอย่างสง่าผ่าเผยและยอมรับว่านี่คือความจริงแต่คนเหล่านี้ไม่เคยยอมรับความจริงไม่เคยยอมรับว่าสิ่งที่ตัวเองทำมาประชาชนทั้งประเทศเห็นประชาชนทั้งประเทศทวงติงทั้งเรื่องจำนำข้าวหรือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอดีตนักโทษชายทักษิณและในอนาคตอาจจะเป็นนางสาวแพทองธารชินวัตรอีกก็เป็นได้เขาเหล่านี้ไม่เคยคิดว่าสิ่งที่พี่น้องประชาชนมองว่ากำลังทำผิดกำลังผิดรัฐธรรมนูญผิดกฎหมายเป็นเรื่องที่ผิดในสายตาเขาเขานิยามตัวเองว่าเป็นตัวแทนประชาชนเขานิยามว่าคนที่เป็นตัวแทนประชาชนไม่สามารถที่จะจัดการเขาได้ภายใต้กฎหมายหรือกระบวนการแบบที่เคยเกิดขึ้นวันนี้เลี้ยวล้อบางคนออกมาพูดว่าเป็นที่น่าแปลกใจที่คนที่เป็นนายกรัฐมนตรีจากการเลือกตั้งแล้วใช้นโยบายในการดำเนินการเพื่อทำให้ประเทศเจริญก้าวหน้าแต่ถูกพิพากษาเพราะสิ่งที่ปฏิบัติตามนโยบายผมอ่านแล้วผมรู้สึกขำในใจขำในใจตรงไหนครับพี่น้องครับขำในใจตรงที่คิดว่าทำไมคนเหล่านี้พยายามสร้างวาทกรรมเพื่อฟอกตัวเองหากคุณปฏิบัติตามนโยบายหากคุณเป็นตัวแทนการเมืองตัวแทนพี่น้องประชาชนที่ได้รับการเลือกตั้งและคุณมีนโยบายที่ถูกต้องไม่สอบไปในทางทุจริตคอร์รัปชันไม่มีใครฟ้องร้องดำเนินคดีคุณใช่ไม่ใช่ครับพี่น้องครับ